เปลี่ยนแปลง Wonder Brush Dolphin Wave 75 ครบจบทุกปัญหาสระว่ายน้ำให้ Whirlpool ช่วยดูแล Wonder Brush ถือเป็นส่วนที่สำคัญในการทำงานของโรบอท ช่วยเพิ่มความหนืดในการเคลื่อนที่ เพิ่มแรงดูดเพื่อยึดเกาะการปีนผนังสระ หาก brush เกิดการเปื่อยยุ่ย มีรูพรุน หรือว่าฉีกขาด อาจทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานของโรบอทลดลง Whirlpool จึงจะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยน brush ง่ายๆ เพียงไม่กี่ขั้นตอน 1. แกะฝาข้างของโรบอทเพื่อง่ายต่อการใส่คืน 2. ดึงด้ามแกน Wonder Brush ออกจากตัวล็อกของบอดี้ 3. ถอดแกน brush ออกจากด้ามล็อก 4. เปลี่ยน Wonder Brush ใหม่แทนที่อันเก่าที่ชำรุด โดยการเปลี่ยน brush ควรเปลี่ยนพร้อมกันทั้ง 4 ล้อ เพื่อการเคลื่อนที่ที่ smooth ในการทำงาน 5. ใส่ brush ที่เปลี่ยนแล้วในด้ามแกน จากนั้นนำไปใส่คืนในตัวบอดี้ สุดท้ายประกอบฝาข้างของโรบอทคืน เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้งานได้เหมือนเดิม สนใจสั่งซื้อสินค้าหรือปรึกษาปัญหาสระว่ายน้ำได้ที่ Worldpools Development ครบจบทุกปัญหาสระว่ายน้ำ